สบายดี
สบาย
พี่น้อง
ดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมื้อนี้ เฮาก็พร้อมด้วยทีมงาน SAOLAOS คนบ้านนอก YouTube บ้านนาโมงเฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิได้มา ทำการมอบเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างเฮ็ดหอคุณเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เอ้ย <laughs> มีมีคนมาแทรกแซงพี่น้องเนี่ย
แม่พ่อแม่พ่อ
เออ
ทีมงานจะมีน้องหมีนำ
โอ้แม่นมีมี มีมีทีมงานน้องวีเนาะอันนี้ก็คือช่องสาวนางเนาะพี่พี่น้องเพิ่นเปิดใหม่ แล้วก็คือช่องเจ้าซื้อหยังก็นั่ง
คือช่อง สาวนางบ่าวมง
สาวนางบามุง ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเป็นกำลังใจให้สาวนางเพราะว่าสาวนางเราก็เป็นแบบว่าฮักก็เฮ็ดเนาะก็ก็ก็ อิฐจำนวนห้าร้อยก้อนเนาะพี่น้อง ที่เราจะเอา ไปสร้างหอคุณเจ้าปู่ตาเนาะ เจ้าปู่ตาบ้านนาโมงเนาะพี่น้อง ที่ SAOLAOS เอาไว้เอามาก่อนหน้านี้ก็เป็นเวลาหลายเดือนแล้วเนาะก่อนลงดำนาอีกเนาะ เพื่อเราสิประสานงานได้เนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ได้ มา มามอบเนาะพี่น้องเป็นอิฐปูนหิน ทรายเสาแล้วก็ เหล็กเนาะพี่น้อง ตอนนี้รถกำลังมาส่ง เหล็กแล้วก็ ปูน
เออ
เอารถเข้ามาซะรถเข้ามา
เล็กก็สิไว้แนวนี้บ่
เออเข้ามาใกล้รถ
<laughs> สบายดีแม่เฒ่าเตียง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีบ่มง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี พ่อบ้านเฮาเนาะนี่ทั้งสองทาน
สบายดีพี่น้องเอ้ย
ฝากช่องเลยเด้อพี่น้องสาวนางบ่าวมง
สาวนางบ่มงบ่
แมน
เอฟ ซี
เดี๋ยว ฮะ
บอกว่าหน่วยนั่นให้ ให้วิวหลายๆโลด
ให้วิวหลายๆว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เฮากำลังเอาเสียวปูน กับเหล็กลงก่อนเนาะพี่เนาะ
เล็กที่ใช่
บ่ได้ ติดตาม
เพราะว่า
ยาวสำได้กัน
เออ แล้วแล้วแต่สร้าง
แล้วสิเฮ็ดในการเบิ่งคนแหละพอแต่เพิ่นน่ะสิ
เออ
เพิ่นได้ออกแบบให้
ปูนไว้พี่
ตอนนี้กำลังเอาเหล็กลงเนาะพี่น้อง
เล็กนี่อยู่ใช้นี่นะ วัสดุตัวโครงงานสนอ
อยู่ในวัด บ่เอาค่าส่ง
เลย
ไปส่งดู
สาธุอันนั้น อันนั้นร้านเจ้าซื้อหยังเฮาสิโปรโมทให้
ก้อยนะ
อันเพิ่นสิโปรโมทร้านให้บอกซื้อร้านในเด้อเพิ่นว่า
เจวาน
ต้อยบ่
เจวาน
เออร้านเจวานนะ
ร้าน
ทิศที่ฮั่นทิศที่บนตะต้อยอยู่นะบอลเล็กนั่นบ่ เออเห็น
นับแต่เสาขึ้น
อ๋อโดย
ยืนเสิงเล็ก
เพิ่น
กะโลได้สนะ
จากหันจากหันเจวานเนาะเพิ่นก็บ่ได้เอาค่าส่งใดๆทั้งสิ้นเนาะตัวนี้ คือมี มีแต่เสาเพิ่นเอาแต่เหล็กปูนนี่เพิ่นบ่ได้เอาเนาะพี่น้อง เออ ฝากไปอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าก็ไปเอาน้ำเพิ่นได้เพิ่นบ่มีค่าส่ง นี่กำลังเอาเหล็กลงเนาะพี่น้อง
ว่าครับให้เพิ่นนับทุกคน
สี่คูณสี่เศร้าเซน สี่คูณแปดนะสิบเซนตัวใหญ่นี่สิบเซนตัวใหญ่ ครบ
อันนี้ก็เปลี่ยนอาชีพ
ครบบ่พอ
เศร้าเลย ย่าไปตัดน้อยหลายปีเลยหลายข่อยนะ
เออนี่ตัวหนึ่งเนาะ คงทึ่ง
โอ้ยบ่จักอะไรข่อยมาอยู่บ้านอันนี้มันจักปีเจ้าอ่ะ
เล็กเล็กใหญ่สิบเล็กน้อยเศร้า
มันวิ่งเฮาจังซี่น่ะ
เนี่ยนะควร
ให้ในบ้านเพิ่นเป็นผู้นับเนาะพี่น้อง
โอ้ยคนเฮาเนาะอยู่มามันกับ
พูดไม่ได้นะบ่ชื่อ อยาก อยากค่ายค่ายผัวอีแลน
เอาอุปกรณ์ลงมาอยู่ใน
แล่นมาละกา
วัดนี่เนาะพี่น้อง ในกุฏิกุฏิเฮาเนาะในไต่ตารางกุฏิ ต่อไปคือปูนเนาะพี่น้อง ปูน
ได้ไม่เบา ร้านตะพัน
พัน
พันจอน
เออนี่
ไอ้บ่าว
อืม
บ่แม่นพันโทไหนพันจอน
<laughs>
แม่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 
ลาบก็มีมุม
ข่อยก็เล่าแนวมัน
<laughs>
ว่าพันนี่คำมาจร
บ่แม่นพันเอกพันโทเลยพันจร
มีพัด
เนาะไผจราจรนี่ก็อยู่กับเฮานี่วะ โอ้เจ๊ง
ย้อนกับมีอีก
นายพันก็อยู่น้ำเพิ่นเหมือนเดิม
เออ
มันต้องเข้าทางอยู่แล้ว
อืม
นายพันอยู่น้ำเพิ่นจ้าละจอนอยู่น้ำเพิ่น
อืม
ในพัน
ต่างแต่ว่าเขาเอาค่าส่งอ่ะสองร้อยต่อเที่ยว
ปูน สองร้อยแต่เที่ยวเจ้าจากเอาเล็กเอาปูนอีหยังกะยา
สั่งละลาย
อ่า
ส่วนตัว มันว่าส่วนรวมบ่อนวัดว่าห้ามเปิดทางเลย
อันเล็กเส้นใหญ่
สามร้อย
เส้นสามร้อย
อืมสี่สี่คูณแปดเจ้าหูเจ้าเจ้าต้องหูจักละขนาดมันสี่คูณแปดเอออืม
สี่คูณสี่
ร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเศร้าสิน แปดพัน สองร้อยเศร้าบาท
คันเขาจักละญาสิเฮ็ดก็
จักหน่อย
วัดเบิ่ง
บ่พอ
ตลับมิตร บ้านเฮาก็จะมาหารได้มันยังถือ
นะเจ๊
ลูกมันไม่จ่าย
ใจ
โดยขอบใจหลาย
ใจเด้อ
นี่ยังกระโทรไปโลดเบอร์โทรเพิ่น
ๆ โดยโดยขอบใจหลาย
นี่เบอร์โทรก็มี
ๆ มีสังกะสีน้ำไดนอของเจ้านะ มีสังกะสีน้ำบ่
บ่มีนะ
บ่มีบ่
มีแต่เครื่อง เครื่องมัน
โอ้โดย
บ้านนี้เฮาสิ
โอเค เอาแต่ขาวน้ำก่อน
มาพี่มาพี่ยืนพี่ก็ได้
เอาเอาเอานั่งก็ได้กันค่ะจังหัวเป็นการบัง
ได้ที่น่ะเนาะ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี
สบายดี
ทุกๆคนเนาะพร้อมกับทีมงานและค่ะคณะบ้านน้ำมงเฮาเนาะ วันนี้สาวเราก็สิได้มามอบ
เออ
เครื่องอุปกรณ์ก่อสร้าง เห็ดหอคุณเนาะนี่รายละเอียดก็มีดังนี้คือมีมีเสา มีอิฐ เสากับหกต้นเนาะ
เดี๋ยวยังบ่ทันมอบบ่
เสาเสานี่สิมาสิมาตามหลังน้ำสองสามมื้อนี่เพราะว่าเพิ่นกำลัง
สั่ง
แมนแมนเฮาก็มอบเลย อิฐก็ห้าร้อยก้อนก็คือกองอยู่พุ่นเนาะก็เฮาบ่ได้เอามารวมกันเนาะพี่น้อง เลย หินกับทรายนี่คันว่าสิให้เอาเทลงในใดเฮาก็สิมอบเลย แต่เฮาก็สิสั่งลงมาให้เทเลยหั้นนะแล้วก็มีปูน
ไปไว้
นี่ก็
เก่าพุ่น
รายละเอียดก็ให้
รายละเอียดนี่
ให้พ่ออ่านเลย
มันลง
ให้พ่ออ่านเลย
นั่น สายอ่านแต่พี่บ่
โดยแม่นแล้ว
เปิดสากอ่านเลย รายละเอียด
เออ อันเนาะอันนี้ถือว่า กะอุปกรณ์ที่ว่า ทางแม่นางเนาะเออที่อยู่ทางเออสหรัฐอเมริกาถือว่าเพิ่นก็ได้มาเออช่วยเหลือเออพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนำมงคลของเฮาเนาะเห็นหอคุดเออหอคุดนี่ก็ถือว่าเป็นหอปูตา เออที่ว่าพวกเฮา ก็ได้นับถือเนาะอาจากนั้นถือว่ารายการที่ว่าได้มาประกอบส่วนเออในครั้งนี้ก็ถือว่ามีหนึ่งนี่ก็เป็น เสาปูนเออเสริมเหล็กเนาะสามเมตรหกคูณสี่สิบ เออถือว่าเป็นเงิน
สี่ร้อย
เออสี่ร้อยเนาะ เออถือว่าเงินนี่ก็สองพันสี่ร้อยบาท
แม่น
เออถือว่าค่าส่งนี่ก็สองร้อยเออเป็นเอาค่าส่ง
แม่น
สองนี่ก็แมนอิฐเออห้าร้อยก้อน
โดยแม่น
เออถือว่ามีอยู่ก้อนหนึ่งก็เจ็ดบาทเนาะถือว่าคูณเข้ากันก็ถือว่าเป็นเงินก็สามพัน
สามพันห้าร้อย
เออสามพันห้าร้อยบาท สามหินเออหินนี่แมนหนึ่งรถเออรถละสองพันสามร้อยบาท สี่ทรายก็หนึ่งรถเนาะรถละพันสามร้อยบาท ห้ามีปูนแดง เนาะปูนแดงนี่ เออสอบละร้อยนี่ถือว่ามีอยู่เจ็ดสอบเออเท่ากับเจ็ดร้อยบาท ปูนเขียวเนาะก็มีอยู่ เออแปดศอก เออแปดศอกนี่ก็ถือว่าเออเจ็ดร้อยสามบาท เออ
สอบละเก้าสิบ
เออสอบละเก้าสิบบาทเนาะเออหกนี่ก็ถือว่า เออปันลบเออหน้าสิบห้านี่เนาะอันนี้ถือว่าเสื้อล่า
แม่น
เออถือว่าหน้าสิบห้า เออรวมเป็นเงินก็ถือว่าหกร้อยห้าสิบบาท เจ็ดก็ถือว่ามีเล็กเออสี่คูณแปดเนาะ เออถือว่าจำนวนสิบเซตเออเซตหนึ่งสามร้อยบาทเออเท่ากับสามพันบาทนี่ถือว่าได้มาแล้วเนาะเออถือว่าเพิ่นได้มาส่งที่นี่ เออวันนี้ก็มีเล็ก ข้าวเนาะถือว่าสี่คูณสี่เนาะจำนวน เออจำนวนข้าวเซตถือว่าเซตหนึ่ง ร้อยเก้าสิบบาทเนาะเท่ากับสามพันแปดร้อยบาทก็ถือว่าได้มาแล้วอยู่ในนี้เนาะ เออถือว่ารวมรายจ่ายทั้งหมดเนาะ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแปด
แปดได้เนาะ
เออหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ถือว่ามูลค่าทั้งหมดเนาะ เออถือว่าเออทางน้องคำพ้องเนาะถือว่าเพิ่นก็ได้มามอบให้ทางอำนาจการปกครองแล้วก็ทางเพศหญิงแล้วก็ในโฮมบ้านเฮาที่นี่เนาะถือว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วในมื้อนี้เนาะเอออันนี้ก็ถือว่าก็ได้รับแล้วในจำนวนนี้เนาะจึงซั่นถือว่า เออผู้ข้าพเจ้าเออก็ในนามต่างหน้าให้แก่บ้านหรือว่าการนำทางบ้านเนาะก็บ่มีหยังก็มีแต่ความขอบคุณขอบใจเนาะนำเออยังเอ้ยนางเนาะที่อยู่ทางเออ USA หรือว่าสหรัฐอเมริกาเนาะที่ว่าได้เออทุ่มเทหรือว่าเหือแห้งเออเก็บเงินเก็บคำเออที่ว่าได้สำได้เนาะที่ว่าได้มาเออประกอบส่วนเออในครั้งนี้ก็ขอให้เจ้าเนาะขายให้ได้เนาะที่ว่า ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าได้สิ่งนั้นเด้อเยื่อยเฮาให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะเออถือว่าได้มาประกอบส่วนครั้งนี้เนาะจึงฉันถือว่าพวกข้าพเจ้าเนาะก็ในนามการนำขันบ้านก็บ่มีหยังเนาะมีแต่ความขอบอกขอบใจนำเอื้อยเนาะหวังว่าธนาทนายก็จะได้มาประกอบส่วนในการเหตุการสร้างครั้งนี้ต่อๆไปเนาะเอาขอให้เจ้ามีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อเอื้อยเฮาเนาะเออขายยังก็ให้ได้อ่ะถือว่ามอบไปทางในพวกเฮาเนาะมีหยังกับเออเว้าต่อ
โอ้ย
เออสิอวยพรให้เล็กน้อย
เออ
ขออวยพรให้
เดี๋ยว
นามการนำขันบ้านของพวกเฮาเนาะ
อวยพรให้ อันสะนางเนาะหรือว่าเอื้อ
เออ
แม่แม่นาง
นาง
อืม
อันและก็แม่นางเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอายุเท่าใด
เจ้า
แต่ผู้เว้านี่อายุหลายแล้ว
แม่เขาห้องแม่
เออตายแล้ว
ใหญ่
เออ
แม่นาง
อันห้าสิบกว่าแล้วผู้เว้าอยู่นี่นะสิอวยพรให้เพิ่นนั่นคันว่าทำกิจการหยังก็ขอให้รุ่งให้เรื่องให้ร่ำให้รวยเลย
เออ
เจ้า
คันว่าค้าขายขนมก็ให้ซื้อได้ขายมาเด้อให้โชคให้มาน
เจ้าเออ
สาธุ
ให้ร่ำให้รวย ที่ว่าบุญที่มาเฮ็ดมาสร้างนี่ขอให้บุญนี่ตกไปหาเพิ่นให้ได้รับความสุข
เจ้า เออสาธุ
สาธุ
เออสาธุเออให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อสมความเมาเจ้า
สาธุ
สาธุเด้อ
พี่น้องมาฮอดนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้อินดี้แล้วก็ละอองสาวลาวแล้วก็สาวนางบ่าวมงเนาะ
สลาคนบ้านนอก
สบาย <laughs> สาวนางบ่าวมงเนาะพี่น้อง
เออเออพี่น้องคนใหม่
เรา เรายังหัดเห็นหัดทำเนาะพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงาน SAOLAOS คนบ้านนอกเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็ได้มาทำบุญกุศลกับแม่นเนาะก็ได้หับเลยเด้อป้าเอ้ยที่ว่าป้าก็เก็บออมมาให้ลูกหลานชาวบ้านนาโมงสิได้มาเฮ็ดก่อสร้างเรือนหอหรือว่าเรือนเจ้าปู่ตา <laughs> ตอนนี้สาวลาวยังอยู่วัดอยู่เนาะพี่น้องก็ขอขอบมกขอขอบใจอวยใส่ให้พรขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงมีแต่สุขอนามัยแข็งแรงแข็งแรงและร่ำรวยร่ำรวยเนาะสิ่งสำคัญก็คือร่ำรวยร่ำรวยเนาะพี่น้องขอขอบใจหลายๆ
และก็สุขภาพแข็งแรง
โดยบ๊ายบายวิ <laughs>